ใช่ไหมครับคือถ้าเทียบขนาดแล้วนะครับเจดีย์ หลังนี้เนี่ย จะเป็นเจดีย์ที่มีขนาดใหญ่มากก็อยู่ในยุคเดียวกับศรีวิชัยสันนิษฐานจากการวางผังอาคารก็คือเป็นจัตุรมุขสี่ด้านแล้วก็มีทางเข้าออกทางเดียวนะครับ อ่ะ เดี๋ยว แล้วก็ทั้งสี่ด้านเนี่ยน้องๆก็เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูแต่น้องๆอย่าปีนนะ เราเดินขึ้นไปแค่เฉพาะตรงนี้นะด้านอื่นๆเดี๋ยวเราเดินดูข้างนอกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะล้มได้นะครับอ่ะไปขึ้นไปหลายขึ้นไปทีละสองแถวมา
ขึ้นไปทีละสองแถวนะ ระวังน้ำหกด้วยปิดฝาให้ดีตัวเล็ก
จริงๆแล้วทางไป ป่าโบราณสถานนะครับ จะให้น้องมาดู เดี๋ยวจะสะดุดล้มลงไปได้นะคือตรงเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยน่าจะเป็นลานทั้งหมดเลยแต่พอขุดไปปุ๊บขุดค้นไปปุ๊บก็คือเหมือนกับเป็นการแบ่งเขตแบ่งพื้นที่ครับเราเดินขึ้นไปข้างบนเห็นไหมเขาเป็นเหมือนห้องเลย ห้องแต่ที่ไม่มีกำแพง เห็นไหม เข้ามา ตรงนี้เขาเรียกว่าสวนเรือนธาตุก็คือเป็นห้องของอาคารห้องของเจดีย์อยู่ในนี้ครับแต่เดิมก็น่าจะมี อันนั้นคือเขากันน้ำฝนกลัวน้ำฝนจะเข้ามาอยู่ตรงนี้ครับก็เลยมีทำทางพอบูรณะเจดีย์เสร็จก็ทำให้มีทางระบายน้ำอะไรอย่างนี้นะครับ
ไหนทางลอยน้ำ
อย่าทุบอย่าทุบดูเฉยๆอยู่เฉยๆ
เมื่อก่อนมีคนอยู่ใช่ไหม
แต่ก่อนเป็นที่ของพระพุทธรูปหรือว่ามีของสิ่งสำคัญตรงนี้เนี่ยจะเจอของสำคัญก็คือเจอพระพุทธรูปแล้วก็เจอวัตถุ ที่เป็นเครื่องถ้วยต่างๆนะครับ เป็น มันน่าจะอิฐจะหลุดมานะครับ เดี๋ยว ให้น้องที่เหลือขึ้นมาเลยก็ได้ครับ
เจดีย์วัดหลง
ผมเลยว่ากับปื้ม
ลักษณะการก่อเจดีย์ในสมัยศรีวิชัยก็คือจะเป็นก่ออิฐนะครับ
หลายร้อยปีมาก
พันปีเลย
พันปีเลยโอ้โห
ประมาณพุทธศตวรรษก็ 1,500 พ.ศ. 1,500อะครับ
โอ้โหใหญ่มาก
พี่กัน ไม่เป็นไรค่ะนี่โอ้น่าจะเกิน
พ.ศ. 1500 ตอนนี้ 2565
ก็พันกว่าปีครับ